สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มากินข้าวครับมื้อนี้ ได้นี่ครับ อ่อมเห็ดแข่นๆครับ น้ำน้อยๆ ก็นี่ครับข้าวเหนียวอุ่น อุ่นใหม่ๆ ก็มีแก้วแล้วก็ผักครับ มาครับพี่น้องครับบ่ต้อง อ่านประวัติก่อนครับ ใส่รถเสียเวลานำเลย มาครับมา อ่อมแข่นๆครับอ่อมไก่ เผ็ด มันนี่ให้แน่ครับฝนมาตกเมื่อวานตก แดดคงอยากฮ้อนอยู่มื้อ เอาละครับคลิปนี้พอส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้นะครับ ช่อง บ่าวไทบา้นชาแนลครับผม บ๊ายบายครับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสิเฮ็ดหยังให้กินครับ